คือคืออย่างนี้นะครับ อ่า จุดเล็กๆจุดจุดเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย
เอาซูมมาใกล้ๆหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งทำกับมันนะ
จุดจุดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เห็นไหมครับ
อย่าอย่าเพิ่งทำกับมัน
ดิ้น ดิ้นต้องต้องแดงแดงเนี่ยเห็นไหมฮะ
เป็นพัน
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นจุดที่เราจะมองข้ามนะครับ
ใช
มองข้ามตล่อด คือตรงนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นอ่าลูกน้ำดิ้นโดเดวโดเดวแล้วเนี่ย ต่อให้เราเอาทรายเอาเบสมาใส่เป็นถังมันก็ไม่ตายนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือหนึ่ง
ทำลาย
คว่ำเสร็จแล้วปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็ก็ต้องเอาไปทำลายเลยนะครับ อ่าอาจจะใส่ถุงดำแล้วก็นำไปสู่การจัดรถไถมามีไข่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 กบเลยนี่นะ
พอบูนถามหน่อยถ้ายุงถ้าลูกน้ำตรงนี้ออกมาเป็นยุงจะกี่ตัวคะ
อุ้ย เยอะมากครับเยอะมาก
แล้วทีนี้เด็กมันจะไปกัดเด็กไหมคะ
โอ้แน่นอนครับนอกนอกนอกจากมันมันไปกัดเด็กเสร็จแล้วปุ๊บมันยังสามารถไปไข่แล้วก็เป็นวงจรแบบนี้ได้อีกนะครับก็
อ่าแล้วมี เฉพาะวงนี้นะคะ
เฉพาะไอ้นี่นะครับนี่
เฉพาะลูกน้ำจุดเดียวนะคะนี่
เฉพาะเฉพาะไอ้นี่อันเดียวเนี่ยสามารถสามารถไป
อ่าซูมดูใกล้ๆนะคะ ว่ามันเยอะแค่ไหนลองดูค่ะ
ทำ อันนี้ อันนี้เยอะจริงฮะเยอะจริง อ่าเดี๋ยวส่องไฟให้ครับนี่เยอะจริง
เป็นหมื่น
ร้อยละห้าสิบ
เยอะจริงครับเห็นไหมครับดิ้นต้องแดงต้องแดงอยู่นะ
เห็นเห็นเห็น
อ่าโอเคครับผม
เยอะมากตรงนี้
พอบุญมาสิเฮ็ดสวน.